เอาละครับผมขออภัยนิดนึงนะครับผมที่ตอบช้านิดนึงนะผมอ่าคุณผมตอบเรื่องผลไปแล้วนะครับผมวิธีการนะแล้วก็ผมก็หัวร้อนไปหัวร้อนพอสมควรนะ กับไอเวลาคุยกับ support ใน บิตบิต Bitkub นะครับผมจริงๆแล้วผมพูดนะว่าคือถ้าคุณไม่รู้อ่ะไม่คุณไม่ผิดหรอก เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบอ่ะคุณอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เมื่อคุณเป็น support แล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคือคุณควรตอบคำถามที่คุณคุณทราบนะครับผมและคุณควรจะต้องรับทราบด้วยว่าบางส่วนน่ะที่คนใช้งาน Gate ไอ โอ อ่ะมันมีปัญหาเนี่ยหรือกระดานเทรดอื่นๆมีปัญหาเนี่ยคุณควรจะต้องไปลองใช้มันจริงๆนะแล้วคุณถึงจะมาตอบคำถามสนับสนุนลูกค้าได้นะครับผมอย่างนั้น คุณไม่ได้คุณแทบจะไม่ได้มีคุณใช้ pattern เดียวอ่ะคือรับมาแล้วก็ส่งต่ออ่ะอย่างนั้นอ่ะไม่จำเป็นต้องมี support หรอกเอาจริงนะ ไม่จำเป็นหรอกนะใช้ตัว เอ ไอ ก็ได้ตอบ support เอ ไอ ก็ได้ครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะ คือคุณไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ผมไม่ว่านะครับผมแต่สิ่งหนึ่งก็คือผมเป็นลูกค้าคุณนะผมโอนเงินเข้ามาในบัญชีคุณนะแล้วคุณได้ส่วนต่างของกำไรนะครับผมแล้วส่วนต่างของกำไรคือเงินเดือนของคุณนะ นั่นนั่นคือสิ่งที่คุณควรทำให้ลูกค้านะครับผม ถ้าผมไม่ใช่ลูกค้านะหรือผมไม่ไม่ได้ชอบ Bitkub นะผมก็จะไม่ไม่พูดอย่างนี้ออกมาหรอกนะเพราะผมชอบในกระดานเทรด Bitkub ผมถึงได้ทำคลิปออกมานะครับผมแล้วก็ทำคลิปรายละเอียดออกมาขั้นตอนวิธีการในการโอนนะเพราะมันมีคนมีปัญหาอย่างคุณณัฐพลอย่างเงี้ยมีปัญหาอย่างเงี้ยผมก็ต้องพยายามหาจุดที่มีปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมในตัวทั้งตัว Gate ไอ โอ และตัว Bitkub นะซึ่ง Gate ไอ โอ มันไม่มีปัญหาเว้ยแต่ Bitkub มันมีปัญหาผมอัดคลิปดูเลยนะทุกๆช่วงเวลานะครับผม memo คุณไม่ขึ้นนะนั่นคือปัญหาแรกนะครับผมแล้วพนักงานคุณตอบผมมาว่าเฮ้ย memo มันมีอยู่ทุกครั้ง ก็มันไม่มีไง ผมทำให้คุณดูแล้วมันไม่มี นะซึ่งมันมีซึ่งมันจะมีขึ้นมาหลังจากที่กัด อย่างหลังจากที่การโอนเกิดขึ้นนะครับผมหรือถ้าคุณรอจริงคุณอาจจะต้องรอสามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีนะซึ่งในคลิปผมทำให้ดูแล้วนะ อย่างแรกคือคุณไม่ควรรีบผมบอกทุกคนนะครับสำหรับลูกค้าที่จะโอนนะจากกระดานเทรดไหนเข้า Bitkub นะคุณไม่ควรรีบร้อนครับผมคุณรอ memo ก่อนทุกครั้งรอเสมอไม่ต้องรีบครับรอรอไปรอให้ใจชื้นนะครับผม แล้วก็พอรอเสร็จปุ๊บ พอมันขึ้นมาปุ๊บค่อยก๊อปลงไปนะครับในตัว Gate ไอ โอ นะเพราะว่าอย่างแรกก็คือ memo ส่วนหนึ่งมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะไอ้ที่สำคัญคือ transaction นะครับผมที่โอนนะแล้ว transaction ที่โอนเนี่ยคือเราโอนไปเข้าระบบมันจริงๆหรือเปล่านั่นแหละคือความความสำคัญที่สุดนะครับผม และ memo มันคือเพื่อจะให้ดูว่าไอ้ตัวเนี่ยมันมันมันมาถึงจริงๆไหมเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมซึ่งผมเอารายละเอียดทั้งหมดส่งให้เขาดูแล้วแต่เขาบอกผมว่าอะไรรู้ไหมครับเขาบอกผมว่า อ่า มันไม่ตรงกัน รูปภาพที่ใช้ไม่ได้ ขอโทษเถอะครับรูปภาพที่ใช้ไม่ได้ต้องใช้อะไรวะถามหน่อยคือคุณไม่เคยใช้กระดานเทรดหลายๆกระดานเทรดกระดานเทรดหลายๆกระดานเทรดมันไม่ได้มีส่งยืนยันเหมือน Bitkub ที่บอกว่าเออโอนไปแล้วมันมีขึ้นนะ Gate ไอ โอ มันไม่มีเว้ย นะ อันนี้ผมขอใส่ลงนิดนึงนะครับผมแต่ขออภัยด้วย แต่อย่างน้อยที่สุดคือผมชอบ Bitkub นะ ผมเลยถึงถึงได้ทำคลิปออกมานะ และคลิปนี้มันควรต้องมีการปรับเปลี่ยนนะในตัว support ของตัวเว็บนะครับผม คือถ้าคุณไม่รู้คุณไม่ผิดหรอกนะ ผมพูดตรงๆคุณไม่ผิดหรอกแต่คุณอย่าใช้อย่าใช้คำว่ามันมีอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่มีนะครับผมผมอัดถ้าผมไม่ได้อัดคลิปแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้ก๊อปรูปนี้ส่งมาให้คุณดูนะ คุณคงเถียงผมกลับอ่ะ นะครับผม ซึ่งไม่โอเคนะสำหรับคนที่เป็นลูกค้าของผมนะ โอเคช่างมันผมไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ผมแก้ปัญหาให้แล้วนะครับผมสำหรับ Gate ไอ โอ นะสำหรับไปดูคลิปนี้ได้นะครับผม อ่า อย่างน้อยที่สุดก็คือคุณน่าจะแก้ปัญหา Gate ไอ โอ ได้ในการโอนไปไปจากบัญชีอื่นนะครับ ซึ่งผมเคยโอนแล้วนะ ไม่เคยมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละ Bitkub เนี่ยแหละเป็นปัญหาแรกที่ผมเห็นนะ โอเค เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะอัปเดตต่อไปนะครับผมว่า support เขาจะแก้ปัญหาให้ผมยังไงนะครับผมแล้วก็ตัวเหรียญจะเข้ามาเมื่อไหร่นะ ตอบคุณลินนะครับผม ดูดูเหรียญสปาร์ตาให้หน่อยเหรียญสปาร์ตาเข้าไปดูแล้ว อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะครับผมแต่เหรียญสปาร์ตานี้มันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมครับผมมันผ่าน audit ที่ คือทำมานานนะ ผ่าน audit ไม่เท่าไหร่นะครับผม audit ผ่านไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ที่ประเด็นสำคัญคือเข้า Binance แล้วนะครับผมปริมาณการซื้อขายพุ่งนะ แล้วก็เหรียญตัวนี้น่าจะน่าจะไปได้ต่อเนื่องๆนะครับผมเพราะเหรียญตัวนี้เนี่ยรูปแบบที่เขาทำ เขาทำคล้าย Uniswap เลยนะครับผม เขาแล้วก็คล้ายๆ Tron Protocol นะ คล้ายๆกันเลยนะครับผมนั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้ใช้วิธีการที่ง่ายยิ่งขึ้นนะแล้วมันมีส่วนที่เป็นเนียเนียเข้ามาด้วยนะครับผมนั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะใช้ตัวนี้แล้วราคาถูกลงเนี่ยเยอะมากนะครับผมแล้วก็เวลานี้เก็บได้ก็เก็บนะครับผมอาจจะ stake ได้ก็ stake นะครับทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะครับผมเพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือเหรียญที่อยู่ใน chain นี้เนี่ยหลายๆหลายๆอันนะค่อนข้างที่จะเจ๋งนะครับผมแล้ว liquidity ของมันก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะครับสามสิบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะเยอะพอสมควรนะอาจจะเรียกว่าเยอะเยอะเยอะใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่แบบจะเข้าไปร่วมนะครับผม เหรียญนี้ซื้อใน Binance ได้แล้วนะครับผมและอย่างน้อยที่สุดก็คือลองนึกภาพ Uniswap นะ ให้นึกภาพ Uniswap ตามนะครับผม Certik Audit ตัวนี้ผ่านระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ มันทำมันตัวนี้มันทำมานานแล้วนะดูราคา Uniswap ไว้นะครับผม Uniswap เกิดจาก chain Ethereum ใช่ไหมครับผมที่แลกเปลี่ยนใน chain นั้นนะ Spartan ใน chain Binance Smart Chain บวกกับเนนบวกกับ Near นะครับผมซึ่ง ผมมองว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับและเป็นโปรเจกต์ที่แข็งแกร่งนะมันเป็นอ่าโปรเจกต์ที่เรียกตัวเองว่า อ่า synthetic นะครับ asset นะคือโปรเจกต์เหรียญสังเคราะห์นะ <laughs> ใช้ใช้ชื่อเหมือนอ่าน้ำมันเลยนะครับผมแต่ จริงอย่างที่เขาว่านะครับผมถ้าคุณอยากจะเข้าไปซื้อ swap นะวิธีการก็ง่ายๆครับกดไปที่ DApp นะครับ DApp DApp ตอนนี้เป็น testnet อยู่นะครับผมยังไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นแต่ลองแรกลองแรกแล้วใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะมี Connect Wallet ขออภัยครับเสียง ขออภัยครับเสียงอันนี้เป็น คุณสามารถที่จะ connect wallet ได้นะครับผมและทุกครั้งที่ผมบอกเสมอนะ disconnect เสมอนะ connect เสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวนะทำให้ดูก่อนนะ ปึ๊บกดเข้าไปกด connect MetaMask เข้าไปนะครับถ้าคุณไม่ connect นะคุณทำอะไรไม่ได้นะฮะ connect เสร็จปุ๊บนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะคุณสามารถ swap เหรียญได้นะครับ swap swap ได้หมดนะครับ บี ที ซี บี นะครับผมก็แลกได้นะ dot แลกได้ ยู เอส ดี ที แลกได้นะครับผม ยู เอส ดี ซี แลกได้ Ethereum แลกได้ Lavian แลกได้นะ สิ่งสำคัญตรงส่วนนี้ก็คือตัวที่มัน เอ พี วาย ต่อปีนะ สามสิบเจ็ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่อนข้างเยอะนะสมมติว่าผมลงไปใช่ป่ะผมก็จะได้กลับมาเป็นเหรียญ บี เอ็น บี เอ็น บี พี นะครับผม บี เอ็น บี พี เนี่ยลักษณะของมันก็คล้ายๆกับ บี เอ็น บี แหละครับผมแต่วิธีการแลกมันต้องใช้เวลาแลกนิดนึงนะครับผมแล้วก็เวลาคุณได้มาถ้าคุณแลกแลกเป็น บี เอ็น บี พี ปุ๊บเนี่ยก็คือ บี เอ็น บี ที่มี Sparta นะครับผมเหรียญของมันก็จะมีราคาใกล้เคียงกับเหรียญ บี เอ็น บี นะ ต้องเข้าใจตรงส่วนนี้นะครับผมคือ บี เอ็น บี พี เนี่ยสามารถเอามาใช้ในในตัว Spartan Protocol ได้ง่ายขึ้นนะเหมือนคล้ายๆ ดับเบิลยู อี ที เอช นะครับผม ถามว่าดีไหมนะครับผมผมอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะแต่ผมรู้จักประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะของ Uniswap นะที่ราคาไปสิบหกเหรียญนะครับผมตอนนี้ยังไม่ราคาเยอะขนาดนั้นนะถ้าเก็บไว้ได้ก็ควรจะเก็บไว้บ้างนะครับผมแต่ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมเป็นคำพูดทางจากประสบการณ์ของผมนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวผมขอหายหัวร้อนก่อนนะ <laughs> แล้วค่อยมาทำคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีทุกคนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ